เบิ่งหาหัวนะเบิ่งหา
นี่มองนี่นี่หม
อื มตกลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเด็กน้อยสามปี
ตกเฮือน หากระพืน
ตกลงมาจนนอนนิ่งเลยนะอืมสบายดีลูกสบายด
นิ่งช่องมือช่องคืนสบายดีเพิ่นเด้อลูก
ีลูกสบายดีลูก
สบายสบายดีลูกหละสบายดีเพิ่น
อืมนอนนิ่งสองสามคืนปิดทิศแต่คืนก็ยังเจ็บเจ็บบ่ลูกหัวจ้าน่ะเจ็บบ่ เจ็บอยู่บ่ลูก
บอกเพิ่นเด้อลูกมันชมเชื่อมันว่าเอาก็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 นี่ทางนี้ชมเชื่อเอาก็ก็ก็มันเชื่อ
น้องหล่าคือบ่เบิ่งน้องลูกซิ่งกันตกขันไหลบ่คือจังได
บอกขึ้นกิน
ขึ้นกินน้ำขึ้นกินน้ำในน้องตกแล้วก็บ่ได้เอิ้นไผบ่ลูก
มันขึ้นกิน
เจ้าเอาโจมาน้องบ่เจ้าโอ้มาน้องอยู่บ่น้องตกน่ะลูก โดยสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะหรือว่าเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวาสนาก็ได้ผ่านมาทางบ้านคอนแต้เนาะก็ได้แวะหาแม่เฒ่าย่าแน่แม่เฒ่างาเนาะกับน้องคำบ่ได้มาโดนนานเนี่ยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าน้องคำไปสอนแนวหรือว่าแม่เฒ่างาเฮ็ดจังใด อยู่ปลูกหมักแตงยังใหญ่แล้วบ่เนาะ สาวาสนาก็มากระแต โดนแล้วกระแตกับน้องพลอยแต่น้องพลอยอยู่ตะกี้เพิ่นเนาะก็บ่ได้มาอีกเลย มามื้อนี้สาวาสมีโอกาสได้ผ่านมาก็ต้องได้แวะอีกแล้วเนาะเพราะว่าอยู่แถวคอนแต้นี่สาวาสรู้จักคนหลายเนาะเกือบเบิดบ้านก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ารู้จักดึงเคย ญาติพี่น้องก็มีแถวนี้เนาะก็เลยมาคนเดียวได้สบายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่านอย่างทางถนนก็ใหญ่แบบมากับมันบ่เปรียวบ่เป็นตาย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นกำลังแห่งใจให้สาวาสนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสนาจะได้มีกำลังแห่งใจได้ถ่ายคลิปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันอีกต่อไปอีกเนาะ โดยก็ไปถามไทยแม่เฒ่างาเด้ยว่าอยู่จังใดเลี้ยงดานจังใดเนาะหากินอย่างเด้เสมอนี่ฮ้อนแท้อากาศกันเนาะ อากาศก็ถือว่าฮ้อนและมื้อนี้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องคำก็อยู่เพื่อนบอกจังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยปะไปติดตามรับชมแล้วกับ ไปทักทายสบายดีแม่เฒ่างาน้ำกันเด้ยไปเด้ยแม่เฒ่าแล้วเนาะโดยสบายด
สบายดีลูกเจ้าสบายด
ี โดยเป็นอะไรเฮ็ดจังใดอยู่เนาะเสมอนี่
ี โอ้ยอยู่ไปใช่แหละลูกเอ้ยข้าวแรงเป็นข้าวง่ายบ่มีวิชาเก่งไปใช้ก็บ่ได้ลานเตาเคือนมันแอบเลียลา
โดย ป้าหลานตกเพื่อนบ่ยาย
โดยลูก
อืมคนไหนตกน่ะ
ผู้น้อยฮะผู้ชามปีฮะ
เห็นอะไรคือให้หลานตกเพื่อนน่ะเจ้าไปไส
เคยไปรับจ้างตามชาติลูก
ไปรับตั้งไปตามศาสตร์รับจ้างนะเอาศาสตร์หรือเอาเงินน่ะ
อ้าวชาติบ่มีชาติโป
อ๋อบ่มีศาสตร์ปูนอนก็เลยไปเอา
ไปรับจ้างโดยลูก
รับจ้าง มือหนึ่งอะไรจักพื้นจะไปรับจ้างนะ
มือละพื้น
มือละพื้นแล้วก็ขึ้นก็ให้อยู่เนาะ
เพิ่นก็ปั้นให้ถ้าสมมติว่าได้สิบพื้นก็เพิ่นให้ห้า
โดย อ๋อ
พูนละห้า
เจ้าไปไกลแถวบ่อลานจังคือบ่ได้เอาลานไปเนาะ
พูนภาคนั่นเฮือนคุ้มนั่น
อ๋อคนละคุ้มคนละภาคทางเนาะ
ย่านรถเหยียบบางอันนี้ก็พอปานนั้น
บัดนี้น้องคำบ่ได้อยู่บ่จังได
น้องคำก็โยนะ
บ่น้องคำบ่ได้อยู่บ่มื้ออันน้องโตเฮือนน่ะ
บ่บ่ได้อยู่มันไปชอด
อ๋อ บัดมื้อนี้น้องคำบ่ได้ไปสอนแนวบ่มื้อนี้
เข้ายามาแล้วมันน้ำบกมาแล้ว
อ๋อบ่มีแนวแนะน้ำบกเลยเนาะ
น้ำบกเลยบ่ได้กินไปช่างอยู่
น้ำกะฮ้อนกะน้ำบกเพราะว่า
มันบกแล้วเขาเล่งหน้าแซงเขาถอกหันเด้
เลด อ๋อเพิ่นเฮ็ดนาแซงเนาะ
บกเรียรอได้เดือนนี้ฮะ
แต่ก่อนสาวาดไปกับน้องพ่อนั่นอันยังบ่ได้บกเนาะ
บ่เลยตอนนั้น
อ๋อตอนนี้นั่นแบบบ่มีเลย
อันนี้ เขาเบ่งอยู่ตลอดอยู่พี่ฮัมโบไหมเดี๋ยวนี้มีแต่ในโกนหวยเป็นวังเป็นวัง
อ๋อแบบเป็นโกนเป็นมีกันนิดหน่อยทำบ่หลายเนาะ
นี่ก็เลย
โลแบบไรโต๊ะเฮือนน่ะแบบไผเอาขึ้นจะไผมาเห็นขึ้นโต๊ะเฮือนน่ะขึ้นบ่ให้
อ่าเธออยู่กับอีแม่ยิงหันเด้
ก็คนน้อยน่ะบ่อ่ากับคนน้อยๆสิเฮ็ดเบิ่งจังได๋สิเอาน้องได้จังไดเนาะน้อยแฮง
อันก็พูดน้อยๆหันเด้
บัดนี้อันโต๊ะเฮือนนั่น มีคนมาซอยขึ้นอยู่บ่มื้อตอนขึ้นตกนะ
บ่
จนเท้าขึ้นลุกขึ้นเอง คำว่าน่ะเฮือนกับบ่ได้แม่นว่าเฮือนนั่น
เฮือนก็บ่มัน
เฮือนสูงเติบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคำตกลงมาก็ตาคำบ่แม่นเด็กน้อยผู้ใหญ่จัก
เฮือนสุ มาใหม่หันแม่ขุด
คอหักจักแบบใด
แม่ขุดออกใหม่ช้ำนี่แหละเป็นเหลี่ยมถึกอันนี้มันมันยังเจ็บอยู่ได้คือมือนี่มันน่ะ
ใช้ย่างไปเบิ่งที่ตกถึงบางใดนะสาวาจากเบิ่งเนาะ
นี่มองนี่นี่แม่ขุดออกแล้วใหม่
ขุดออกได้เนาะ
นี่นี่นี่
อ้าแบบจักว่าน้องเพิ่นสิลงมาจักบ่ลงขั้นใดบ่
เปื้อน มันเปื้อนวังหันหันนี้แล้วแม่ขุดออกนี่นี่ใหม่ฮะนี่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 
อ๋อแบบว่าน้องเพิ่นสิลงแล้วตกขั้นไหลลงมาเลยเนาะ
ตกลงมาเลยพาดใช่ไหมแล้วก็มันสิบาดตายแม่ก็ขุดออกใหม่ มันเปื้อนแล้วแม่เอาไม้ไปใช้วังหัน
อ๋อตกถ้าเถิกขั้นใดกับเฮือนกับบ่ได้แม่นบ่ก็สูงเติบเนาะ
เออ
อืม สาวาสนาก็ได้แบบแบบจักมือไปหาหมอบ่จังไดแบบมาได้นะ
ตกแล้วก็ย่างไผ่มันบ่ย่างแล้วก็คือมือบ่ย่างแล้วก็ไปหาหมอ
อืม
ไอ้หมอมาซักซักหมอซักยากุมแหงโพดเขาว่าหมอนี่อยากได้แต่เงินเขาว่า
เออ
เขาว่าอายุยังอ่อนนี่ใส่เข็มเดียวก็พออันนี้ใส่สองเข็มนี่มันหนักเกินมันอยากซอก
อืม
คอยไปคลินิกอยู่หลักสาม
อืม
แล้วก็คนมาชื่อเหนียวชื่อหยังหันคนมาชื่อใครไม่ได้เขาว่า เจ้าทีมลานจะได้เท่าเอาไปแม่กังเวนแม่ก็เอาไปกังเวนแดด
ให้พาไปไปเลย
ๆให้ ยืมนี่นี่ให้เฮือนนี่พาไป
ให้คนข้างบ้านพาไปเนาะ
ให้คนข้างบ้านนี่ในเฮือนนี่
อื ม
แล้วก็เจ้าพาไปกังเวนแดดแดดอันนั้นก็ไปไปเขาแต่งยาให้ เขาถามรายละเอียดมันเขาว่าเด็กน้อยซ้ำนี่หันหมอนี่อยากได้แต่เงินเขาว่า
อ๋อ
แม่นมันหันเข็มเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อ ชักสองเข็มเล็กน้อยก็ได้แบบ
เข็มเดียว
นิ่งไปเลยบ่
เพีย นิ่งไปเลยมัน
บ่ได้รู้สึกหยังเลยยากุมบ่
มันอยู่ มันอยู่ทางความมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ทางง่าย
อ๋อ
นอนความช่องมือช่องคืน
อื
ก็จะมาชื่อหมดแดงเขาจนว่าป้าเท่าจะทิมลานจะเอาอีกแล้วจ้ะ
ม จักมือเจ้าจักไปเอาผ้าน้องไปหาหมอจักมือตกลงมาแล้วกะ
คือมันนี่มืออื่นมืออื่นเช้า
อู้จนตกมือนี่แล้วก็จนเท่ามืออื่นเช้าจนนอนอยู่ข้างคืนอีก
มืออื่นเช้า ข้าเออตะแลงเลยช้ำนี่
อ้าว เต้อนอนข้างคืนน่ะแบบว่า นอนอยู่ในเฮือนน่ะบ่ได้ฮู้สึกฮู้ซาหยังเลย
หูชึกอยู่แต่บ่ได้ชักยา
แต่บ่ได้ซักยาบัดพ่อไปซักยาแล้วก็น้องก็นิ่งเลยบัดนี้
บัดไปชักยานิ่งเลยบัด
อ่ะป้าเต้อ
นอนมีแต่ทางความไม่ได้นอนง่ายเขาว่าแล้วแล้วเจ้าเฒ่าเอ้ยทิมหลานปีกายปีชื่อนี่ลูกปีกายนี่ลูกปีนี้ล่ะ บัดคือคอยไปหาหมอตอนเพลนเลยตอนแรงมามันลุกได้
อ่าลุกบัดนี้
ลุกเขาแต่งยาให้ลุกมงองมงแงงอยากกินน้ำมันว่ะ
อ่า
แล้วก็ลุกแล้วก็มันชื่นได้บัดนี้
อ๋อ
ชื่นแล้วก็เลยใครคอยเอายาให้กินเช้าแรงเที่ยง
อืม
เพิ่นจัดยาให้
เลยเลย
แล้วก็แล้วก็ ไข้ในหัวก็ยังบ่ได้แวบยังตึงอยู่เพิ่งเติบจนในอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวนี้ ป้าได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังน้องเพิ่นก็ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บมันว่ะ
อ๋อโดย
ห่มเชือก็ชูนก็โอ้ยแม่เฮาเจ็บอยู่ไหนมัน
อ๋อก็เจ็บแบบในๆดีได้สมองเจ็บสมองเคลื่อนอยู่อย่างนั้นเนาะแบบตกลงมาพาดพื้นอีกพาดกับ
พาดไม้ค่อยขุดออกใหม่
พาดไม้ตออีกเนาะขุดออกเลย
ไม้เซ็นช้ำนี่
ป้า
เฮากาดกาดวางหันแล้วก็เหยียบแล้วมันลุบลงได้ยังชนมัน ใช่แล้วป้า
แต่ว่า
คอยหันจนบ่ได้มีไปจางจนบ่ได้มีมีแต่ให้กับให้เกิดเป็นมือ
จักสิเฮ็ดแนวใดบัดไปหาหมอก็เงินค้ำแบบนี้อีกเนาะยาย
เงินคำก็มียืมเงินก็เจ้าลูกก็นี่ยืมเงินเงินนี่
อ๋อยืมเงินเพื่อนขึ้นที่ว่าเพิ่นพาไปแล้วเพิ่นก็ให้ยืมเงินอีกเนาะ
ยืมเงิน
บ่ยืมบัดจักสิเฮ็ดแนวใดบัดหลานบัดเป็นเนาะ
บ่ยืมให้ละ บัด ก็เจ้ามาชื่อแดงเข้ามาคือเบิร์นโอ้ยยายเอ้ยคอยดีใจนำเจ้าเด้ก็จะเอาเงินให้สิบพันน่ะแล่นไปซื้อขนมหมดมือจนคำหมดเงินสิบพัน เขาดีใจนะเขาว่าคอยดีใจนำเจ้าได้ยายเอ้ยก็ว่า
อืม ดีใจที่ว่าเนาะ
คอยคิดอือ
อีพ่อบ่ได้เป็นอย่างไร
เอา
แบบกับเป็นในร่องน้องเพิ่นก็เป็นตั้งนอนนิ่งตั้งสองมื้อสองคืน
ช่องมือบ่ได้ติ้งผู้ใดมาโอ้จะทิมหลานจะแหละผู้ใดมา
สองคืน จนจำเป็นได้พาไปแล้วบ่มีกันเนาะ
ไปกลางเวรก็ไปยืมเงินก็เจ้าหางก็พาไป
ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่เฮือนตามลำพังโดด
โอ้ชีแล้วเจ้าว่า
หลานเจ้าอีกคนนึงก็ยังดูแลน้องบ่ไล่หรอกเพราะยังน้อยนึงเห็นเนาะ
เออยังน้อยๆนึงยังบ่ได้
น้องตกก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเด้
บ่
เพราะบ่มีคนอยู่น้องค่ำก็ไปสอนเลยน่ะเนาะแม่ตู้นี่ก็ไป
ไปหารับจ้างตามศาสตร์ลูกเอ้ยคันบ่ไป
ตามศาสตร์ โอ้ไปป้าลานไว้แบบว่าเทิงเฮือนแบบนี้ก็เฮือนสูงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาน้องอยากขึ้นขั้นใดลงขั้นใดแบบนี้ก็ผิดพลาด
เออมันสูงมันผิดพลาด
ตึมงายหลังลงเลยเนาะงายหลังลงก็ไปถึกไม้บัดนี้
หงายหลัง จักว่าหัวลงก่อนพระจัก
จักแบบใดจักหัวลงจักตีนลงจักแบบใดบ่ฮู้เลยบ่มีผู้ใหญ่อยู่แบบนี้นี่เนาะอันตรายพอสมควรเด้อปล่อยให้เด็กน้อยอยู่ตามลำพัง บัดเป็นมากกับแบบนี้แด้น่ะน้องเพิ่นนอนนิ่งอยู่สองมื้อสองคืนเนาะกว่าสิตีงได้กะ
เป็นมา บ่ได้เฮยเหมือนจนเขาเจ้าว่าผู้ใดมาเบิ่งเอาไปกลางเว้นแล้วเอาไป
จนได้ จนได้ให้ไปหาไปหาหมอยายขึ้นกับพระเจ้าสิไปหาหมอจนนอนคืนหนึ่งเนาะ คืนที่สองตอนเที่ยงยังมื้อที่สองตอนเที่ยงยังได้พาน้องไปหาหมอซักยาก็นอนนิ่งอีก
จน จนเที่ยง
นิ่งแล้วก็ สองคืนมื้อหนึ่งก็นั่นจังให้ตีกน้องขึ้นกะ
จังได้หุ่มมือเท่
ผู้เมื่อมาว่าอย่างน้ำมาสันเนาะ
อยากน้ำอันนั้นก็หมอแต่งยาให้โอ้ก็จะว่าอันตรายเด้อหมอนี่หมออยากได้แต่เงินเพราะว่าคอยไปคลินิกค่ะ
มาได้เจ้าไปคลินิกใช่บัดนี้เจ้าไปฮอดใส่ไปจักหมอเจ้าไปนะ
อยู่หลักสาม
ไปแต่รักษาบ่
ไปแต่หลักสาม
อ๋อ
อันชักหันแพทย์ทางนี้
อ๋อ
แพทย์ทหารในใหญ่หันใน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อขึ้นมาซักเนาะ
ช่องเข็ม
อืมบัดนี้เด็กน้อยก็ได้นิ่งก็เลยเอาไปหาหมอบัดนี้
นิ่ง บ่ได้ติ้งดูทางความอยู่ง่ายก็บ่อยู่อีก
เจ้าบ่ได้จับขึ้นนอนค่อมบ่ย้อนง่ายบ่
เนอจับก็บ่ได้
อ๋อ
มันบ่ มันปีนเอาปีนเอาโอ้ย
เจ้ากายันหายใจบ่ออกกับปานนั่นเนาะขึ้นขึ้นนั่น
ไม่แต่นอนความผู้ใดมาเบิ่งโอ้ยเท่าเอ้ยเอาไปแล้วทีมคนเลย
อืม
ทีมคนเนี่ยก็จะอับจำเป็นพายืมเงินเอาไปก่อนไว้
อืม มื้อนี้กินข้าวกินน้ำบ่ยังสายายเบิ่งนี่นะ
อยู่ยังไม่ได้กินข้าวลูกเอ้ย
ยังบ่ได้กินข้าวเป็นได้ข้าวน้ำเบิดกินนะบ่คือยังอยู่บ่
เออยังอยู่ลูก
แต่หากบ่มีแนวกิน
ทางโอ้ไม่ได้กิน
อืมพาลูกพาหลานกินอยู่มากินแต่ข้าวอันนั้นติ
อยู่บ่ได้กินฮอดข้าวซ้ำโตจี้เขาจี้ให้มันเช้า
อืม น่าสงสารเอ็นดูเงินแบบว่าไปหาหมอแล้วบ่จักแสนจักล้านไปหาหมอน่ะยาย
เออบ่ได้หมดหลายดอกลูกเอ้ยเงิน
มึงลูกเบิ่ง เออลูกอย่าบังลูก อัน
เงินหันหมดประมาณสามแสนนี่แหละ
อ๋อเบิดประมาณสามแสนเนาะสามแสนกะก็ถือคำคนมีก็ถือว่าบ่หลายเนาะ
ประมาณ เลยลูก
คำคนบ่มีนี่ก็ถือว่าหลายเป็นหนี้เป็นซีนแบบนี้แหละเนาะยายเนาะ
เลยลูก
ขนาดสงสารเอ็นดูเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็บ่มีหลานก็ยังเป็นเติมซ้ำเนาะ ก็สงสารขึ้นอยู่เพราะว่าหลานน้อยก็ยังถือคือว่าเป็นเด็กน้อยซื้อได้ยายจังพื้นผู้ซ้ำผู้ใหญ่จักสิเป็นอะไร
โอ้ยคันผู้ใหญ่แล้ว
เพราะว่าก็สิว่านี่เฮือนสูงนี่บ่ได้ธรรมดาได้เฮือนนี่เฮือนก็สูงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกลงมาก็ ถือกับไม้อีก
ตกลงมาปั๊บ
ถ้าบ่มีไม้ก็ใครอยู่ดอกดินนี่ก็ดินแก่นอยู่แล้วนี่เนาะ
มา โอ้ยพอก็จะเอามากระหินมาใช้มันเปื่อนวังหันหันตึกมากระหินพร้อมขุดเอาดินมากระหินมาใช้
นั่นนะ ดินแกนดินแน่นครับ
ก็มันสิหนักหันได้
คำเอาหน้าเอิกลงกับแม่นแน่นจุกไปเลยนะน้องคันกันเนาะแต่บ่ได้มีไผเห็นด้วยว่าแบบ
โอ้ยก็เจ้าลิ้นเชี่ยว
คนข้างเฮือนกับเพิ่นบ่ได้อยู่บ่คนข้างเฮือนน่ะ
คนข้างเงินก็ว่ามีแต่เอื้อยคันลิ้นอยู่ในนี่
วันนี้ก็ได้บ่มีไผเพื่อสิคบพ่อเนาะเพื่อสิเพิ่นพื้นพื้นเองเพิ่น
เอ๊ะเอ้ ยเอิญ
ฮ้อนแดดอีกไปช่ำไปจ๊ะน้องตกลงมาน่ะ
แดดแล้วกำลังกลางตะเวนอยู่นี่มันก็แดด
หนาแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังแล่แล่น้องเพิ่นก็นอนเกลือขี้ดินแดดอยู่
บัดย่างไผ่คอยคมไว้มันไปอยู่ที่เด็กน้อยนะ คมไว้มันก็หายหวากหวากอยู่นั่น
โอ้ย น่าสงสารน้องคนนี้เนาะ
มันบ่ให้ย่าง
ตกลงมาได้ก็นอนตากแดดจนตัวจนคนพื้นพื้นเองจนมีแต่เด็กน้อยแบบจะควบสักคนหนึ่งที่แบบจักเอาน้องน่ะ
ฮะ
คนหนึ่งคนทุ่งกลางเจ้าน่ะฮอดบ่อันสามสี่ห้าขวบฮอดบ่
ผู้ผู้หญิงหะนะ
ผู้หญิงกันน่ะ
หกขวบ
หกขวบหนึ่งเนาะโอ้หกขวบสำนั่นก็ถือว่ายังบ่จักควมดอกสาวาสว่า
หกขวบ
ขนาดเอาโตขึ้นเองยังบ่รอดแล้วเนาะ
หกขวบขอเงินคิดเถื่อแล้วเมื่อเช้านี้มาเบะอยากกินข้าวมาเบะอยากกินข้าวของกินกระแพง
ก็บ่ได้ไปหาทางไหนน้องค่ำก็บ่ได้ไปสอนแนวสอนหยังทางใดเนาะ
บ่ได้ไป
อ่าหมากม่วงอยู่อยู่หน้าบ่มีบ่ยายหมากม่วงนะ
อ่ะยังมีอยู่นะคันลูกอยากกินม่วง
บ่มีบ่หมากสุกหมากหยังมัน
บ่มีบ่สุก
มีแต่หมากริบเนาะ
เด็กน้อยเอาอะไรเขาไปเล่นน้ำในน้องชานั่นแหละเขากิน
กินเบิดก็เบิดอะเนาะ
มันบ่ดอกมันปีกายที่ชื่อนี่ป๊อด
โดย
ปีนี้บ่ดอกไม่ใช่กับบ่ดอกปีนี้
โดย สาวาก็ได้มาอัปเดตถามไทยเนาะความเป็นมาคำบ่มากับบ่ฮู้ว่าน้องขึ้น
โดยเหรอ
ตกเฮือนตกซานเนาะ
คันมากับบ่ฮู้
อันตรายแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้องได้ตกลงมาได้กะ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งโลดนี่เนาะตกลงมากับตอนเว้นเว้นแบบนี้เลดนอนเกลือกขี้ดินแกนแกนแบบนี้ก็มีไหมอีกเนาะ
นี่ไม้เขาขุดออกใหม่โก้ย
ฮ้อนช้ำไรจน จนกลัวคนใหญ่จะมาพ่อขึ้นเนาะจนกลัวขึ้นจะแบบรู้สึกโต น้องหกขวบคนนั่นก็เอื้อยของขึ้นก็คือว่า บ่ได้ ซอยเรือหยังกันบ่ได้เด้อเพราะว่า เด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นแนวไรก็บ่
บ่ได้จับเทปไปยังนะ
บ่จักทีบหยังเลยเนาะ แบบจักขวบนะคนที่ตกลงมานี่ยาย
ประมาณ คันบดยังประมาณเดือนหนึ่งค่ะบ่ฮอดสามขวบก็เดือนหนึ่ง
เออประมาณสามปีเนาะคนคนหกปีกับสามปีอยู่เฮือนสองคนลำพังบัดนี้ก็จักว่าซิ่งกันบ่จักยายบ่ย่านซิ่งกันตกขันไหลบ่
เลย เฮ้ยสิจ้ะ
ย่านเฮ็ดญาติกันลงค่ะญาติกันลงเดี๋ยวซิ่งกับน้องก็ตกตึมลงมาไป
อันนั้นแล้วคอยจังแห่งหักษาไปใช้บ่ได้
อ่า
แมลงออกไปหอดชวนก็ถือไปน้ำ
เอาไปน้ำแล้วเนาะอันตรายแต่อันตรายที่แบบนี้ไฟแบบนี้เฮือนไปเฮือนสูงบัดนี้
อันใดก็ยันงู เอาไปน้ำไปแดดวิธีเอาไปบ่ได้ห่มจะหน่อยเอาไปน้ำแล้ว
อืม ไปใช่กะไปตำศาสตร์เอาไปน้ำบัดนี้
มันบ่ไป
หู้แล้วมีบทเรียนเลยบ่ไปอีก
มันบ่ไปคนเฮือนนั่นมันเห็นแล้วมันย่านมันบ่ไป
อ่า
เฮ็ดได้ก็บ่ไปเฮ็ดได้ก็บ่ไป
บ่ไปก็ไปขึ้นย่านเนาะขึ้นย่านคนเนาะ
ย่านคนแล้วมันบ่ไป
อ่า
อุ้มไปมันก็แล่นคืนมันบ่ไปค่ะมันไปก็สบาย
อ่า
เอาไปน้ำถือเขาน้ำมันบ่ไปมันย่านพี่บ้ามันว่า
<laughs> ก็เลยเป็นแบบนี้ซะเนาะก็เลยได้อยู่กับเพื่อน
เออ มันบ่ไปเลย
ตกเพื่อนตกชานไปซะบัดนี้เนาะ
บ่ไปมันย่านขนาดมือนั่นเด้มื้อเช้านี่มื้อเช้าวานนี่ไปช่อยดองนะฮัน
อ่า
ยืมเงินเท่าอันนี้ชาวพันไปช่อยดองหมูหอดแต่บ่ไปบัด
อ่า บ่ไร่เนาะ
อยู่น้ำหมู
อยู่น้ำบ้านอยู่ในบ้านในเมืองเนาะ
อยู่น้ำหมูลูกเอ้ยอ่ะ
ก็เลยได้
เจ้าบ่สิไปอยู่
บ่มีก็ได้ยืมบ่
ยืมเพื่อนเท่าชาวพันเลยไปฮอดความทางมันเห็นเชือแดงคนในดองลายบ่ลายบ่ว่ามันว่าพี่บ้าอันคอยว่ากินยามามันแล่นคืนเกือบรถเหยียบเจ้า
อ่า อันตรายใหญ่ระวังเด้อเด้อ
คอยระวัง
ทางบัดใกล้ทางใหญ่ซ้ำเลนคืนก็ต้องเอาหลานมาในรถหลายหลายชาวบ้านมาเนี่ยกันเนาะอืมรถ
มันแล่น ลายแมลงแห้งก็แต่
รถเหยียบแห้งเรียบร้อยกว่าตกขันไดได้ยายเอ้ยบ่มีโอกาสเลยเลยได้นี่
ไม่มีโอกาส
เลี้ยงให้ใหญ่เนาะคนได้เกิดมาแล้วก็เลี้ยงให้คนใหญ่เติบโตไป
เลี้ยงให้ใหญ่ ให้ใหญ่ให้เห็นไปจังน้ำเพิ่น เกิดมาแล้วก็อยากเลี้ยงให้ยายคอยนี่
ทุกอย่างก็อดเอานี่แหละเพราะว่าเฮ็ดแนวใดสักเพิ่นเกิดมาแหละเนาะ
อดอะไร
เลี้ยงมาซ้ำนี่แหละ น่าสงสารดูยายอยู่ดอกบ่ได้มีไผเป็น
บ่มีไผเป็นหลัก
หาในครอบครัว ถ้าเก่ายังว่าน้องค่ำก็บ่ได้ไปเสาะไปต้อยทำแดงว่าเดี๋ยวนี้นะ
บ่บ่ไปนึงเดี๋ยวนี้
ให้พ่อได้ให้ลูกหลานเพิ่นไปซื้อกระต้มขนมหรือว่ากับข้าวปิ้งไก่ปิ้งหยังไปกินเนาะยายเนาะ
แบบ โดยลูก
ก็ซอยกันไปสาวาสนาก็เอาให้อันยายเนาะนี่เนาะพอได้ซื้อให้ยานกินเนาะยาย
โดย
เพราะว่าแนวกินแนวอยากกับบ่มีหมักหมูก็กินอยู่แม่นบ่หลานหลานสำบายกินได้อยู่บ่
บ่มี กิน กินอยู่
สาวาสสิเอาให้เนาะเอาให้ได้กินแบบหยังจะสิกินกับข้าวว่าจังไดจ้ะบ่นะ
กินกับข้าวแล้วประเดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวเช้าค่ะ
สาวาสซื้อหมักหมูน้ำเค็มทางมาแต่สิเอาให้ขึ้นเนาะขึ้นสิกินกับข้าวว่าซั่นว่าเนาะ
กินกับข้าว
แต่สิเอามาให้หลังไม้ก็ไล่เนาะหมักหมูเนาะอยู่ในรถปุ่นเนาะ
เลยลูก
แบบได้เงิน
เลยใช่ไปเอิ้นบักไผ่มาในก้อยถู
สมมติว่าอะไร
คือให้ก็เจ้ากิน
พอได้ซอยเดือกันไปนี่แหละเนาะสามารถกะบ่ได้มีอย่างดอกเพราะว่าหัก
เลยลูก
กับพ่อซอยกันได้พ่อได้แบบ นี่น้อยๆก็ยังดีเนาะยายเนาะ
ดีลูกดีอกดีใจได้
โดย
แบบว่ามีผู้อันมาอุดหนุนแบบว่า
โดย
ดีอกดีใจมีผู้ ให้สู้ๆหันนะลูก
โดยสาวาสกับ ขอกำลังใจน้ำเนี่ยเนาะสาวาสกับบ่ได้แม่นคนร่ำคนรวยบ่ได้แม่นคนมีเงินอย่างดอกยายเอ่ยสาวาสหัง
โดยลูก โดย โดยลูก
แบบกับพ่ออยู่พ่อกินกับพ่อได้ให้ซอยเรือกันไปได้หั้นนะเนาะ
โดยลูก
กับพ่อได้เห็นลูกหลานพ่อได้กิน
แม่ดีอกดีใจได้มีผู้มาอันนี้แบบนี้
โดย
แม่ปลื้มใจได้สวัสดีได้
โดย
แม่ดีใจ
ก็เห็นยายขึ้นหน้าสงสารในดูเนาะเห็นจันดานน้อยตกขั้นใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาในมื้อนี้กันเนาะเป็น ว่าขึ้นอยู่ดีมีแฮงมาได้ก็บ่ได้แม่นอยู่ดีมีแฮงเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเสียเงินเสียคำเป็นหนี้เป็นซีนอีกเนาะยายเนาะ
เชื่อเงินเป็นหนี้เป็นสิน
มีแต่เรื่องแบบสิช่วยเขามาหลานก็เจ็บปวดอีกเป็นหนี้เป็นซีนอีกเนาะยาย อืมก็สงสารเอ็นดูน้องค่ำก็บ่ได้ไปสอนแนวช่วงนี้เพราะว่า น้ำบกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีบ่องทำมาหากินเนาะยายเนาะ
น้ำบกไผ่ก็ไม่ได้ไป โอ้ไม่มันบกมันเลยมีแต่ปิงหลายน้ำบกหาเขาเจ้าย่าน
โอ้ ยปีงบัดลายบัดนี้เนาะ
เทื่อละจำนี่
บัดที่นี่เอาแต่แนวบัดปีงบ่ได้เอาบัดนี้เนาะมันดู
อืม อืมมันลายแล้วจากปีแล้วจะว่าฮอดแล้วชามสิบปีแม่นบ่แต่ปานแข็ง
ลายบัดนี้เนาะ บ่บ่ไหวบ่ไหวปีงลายบ่ไหวดอกสาวาสว่ะ แต่ก็
ปิงหลายเขาย่านทั้งหมด บางหันมันบดามยังลายมันหนาวมันบ่เห็นมันได้คันฮ้อนจังชีติงน้ำก็บ่ได้
ถ้าเป็นผู้ชายก็ยังว่าน้องค่ำไปหาเฮ็ดเวียกก่อสอกก่อสร้างไปน้ำบ้านน้ำหยังเนาะนี่โดดเป็นมายิ่งโดดจักสิว่าแนวใดเนาะไปหาหยังก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาไข่มดแดงกระเดดเบิ่งสิมีง่ายๆอันนี้น้องคนนี้เด้เนาะตกขึ้นตกขึ้นเบิ่งหาลูกเบิ่งหาหัวนะเบิ่งหา
นี่มองนี่นี่หม
อืมตกลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเด็กน้อยสามปี
ตกเฮือน หากระพืน
ตกลงมาจนนอนนิ่งเลยน่ะ
นิ่งช่องมือช่องคืนสบายดีเพิ่นเด้อลูกหล่ะสบายสบายดีลูกหล่ะสบายดีเพิ่น
สบายดีลูกสบายดีลูกสบายดีลูก นอนนิ่งสองสามคืนติดทิศแต่เพิ่นก็ยังเจ็บเจ็บบ่ลูกหัวจ้ะน่ะเจ็บบ่ เจ็บอยู่บ่ลูก
บอกเพิ่นเด้อลูกมันชมเชื่อมันว่าเอาไปไปไป ทำไมผมเชื่อเอาก็ก็ก็มันเชื่อ
น้องหล่าคือบ่เบิ่งน้องลูกซิ่งกันตกขันไหลบ่คือจังได
บ่ขึ้นกิน
ขึ้นกินน้ำขึ้นกินน้ำในน้องตกแล้วก็บ่ได้เอิ้นไผบ่ลูก
มันขึ้นกิน
เจ้าเอาโจมาน้องบ่เจ้าเอามาน้องอยู่บ่น้องตกน่ะลูก บ่เอาเลย ป้า
มาจะเล่น
คือบ่เบิ่งน้องไหนลูกคือบ่หัน คำน้องตกบัดดังนั่นนั่นไปหาเอิ้นมงคนใหญ่เด้อลูกเด้อมาซอยน้องเด้อลูกเด้อ
นั่งเล่น
ให้สิบ่เบิ่งน้องเว้ากับแพงน้องนั่นน่ะน้องบ่จักหยังเลยนอนนิ่งอยู่
แพงแล้วเนาะก็เป็นหมู
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซอยเพิ่นว่าน้องเพิ่นก็ยอมรับอยู่เนาะ บ่ได้ซอยอืม เพราะว่าคนนี้เป็นน้องของคนนั้น
ยาแต่ไข่ได้ไข่หันจนได้ชามชีหามือไปชื่อยาในห้างถูกหมายทาง
อืม อืมทีหลังนะเบิ่งน้องเด้อลูกเด้ออย่าให้อันโตเคลื่อนก็มีไปเอิ้นคนเด้อบัดดังเด้อจื้อเด้อลูกเด้อไผสิบ่ซอยกันเว้าพี่น้องกันเนาะลูกเนาะ อืม กินข้าวกับหยังลูกมันนี่กินบ่ข้าวนะลูก ยังไม่ได้กินบ่
กินแมงไปช่างกินจำปลาแดก จำปลาแดก
จำปลาแดกบ่ลูกปลาแดกซื้อเอาบ่ปลาแดกกันเฮ็ดเองบ่
ปลาแดกก็จะเอาให้ปลาแดกก็จะเอาให้ว่า
บ่มินบ่โทบ่ <laughs> อื
ให้ก็จะจำปลาแดกคอยกินไม่ได้จำปลาแดกเมื่อ
ม สาวาสก็ได้โอ้ได้ลมกับน้องคนไหนเนาะกับ กับมีน้ำจิตน้ำใจให้พ่อได้ให้ไปซื้อปิ้งไก่มากินเนาะไก่บ่ตะบงคายกันปิ้งกอกปิ้งไก่อันนี้ยายห้านแถวนี้เนาะ
นี่นะห่านตัวนี้ อ่า
อืมถ้าได้ซื้อจ้ามากินแหละสาวาสไปเอาหมกมูมาให้น้องคนเนาะมันเนาะ โดยสิจบคลิปไว้สำนี้นะเนาะยายเนาะให้โชคดีเนาะให้เช่าไว้ได้อลูกสาวาสก็ได้โอ้ได้ดมกับอัน
เออ
ยายขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าน้องขึ้นตกเพื่อนมาสันว่าเนาะตกเพื่อนกาถามน้องขึ้นกับว่าน้องขึ้นกับบ่ได้ซอยเห็นก็เห็นซื่อๆเพราะว่าเด็กน้อยหกปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับสามปีคนที่สามปีอะตกเนาะ ก็ตกอยู่ขีดินแกนแกนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีกอย่างนึงก็มีไม้อีกเนาะตกลงมาแล้วก็จนน้องขึ้นรู้สึกตัวเองจน จังได้นั่นซักยาในบ้านนี่ก็นอนนิ่งไปหลายมื้อเติบเนาะ กลัวน้องสิพื้นโตกลับมากะก็น่าสงสารนินดูเนาะโอ้ทุกทะไดก็แห้งซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีทะไดก็แห้งซ้ำเนาะก็เป็นกำลังแห้งใจให้ยายงานำเพราะว่าสาวาสนากาน่าสงสารนินดูอยู่กินข้าวกินน้ำกะบ่บ่มีหยังกินมานี่เนาะ สาวาสนาก็ได้เอามีน้ำจิตน้ำใจให้คนนิดน้อยพอได้ไปซื้อ กัดแนวกินมาให้น้องเนาะเพราะว่าน่าสงสารดูได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินไปหาหมอก็สองสามแสนนึงหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่สำหรับคนบ่มีก็คือว่า เป็นหนี้เป็นสินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคนมีอยู่แล้วสมมติว่าหาร้อยบาทแบบนี้ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ แต่คนบ่มีก็ถือว่าบ่แพ้เป็นกู้หนี้ยืมสินผู้สิหาได้มาแทนกันกะบ่แม่นง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องยายก็เกไปได้จักสิหาหยังมาใส่มาแทนเนาะ แต่ลำพังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกับพ่อแห้งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตกะคนเฮาก็เกิดมาก็บ่คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะอันนี้กันเนาะ สาวาสนากะไปหลายบ้านก็เห็นหลายเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นชีวิตเป็นมากะ แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ถ่ายทำอัปเดตให้เบิ่งแบบนี้แหละเนาะ โดยขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาได้เนาะที่ติดตามรับชมช่องสาวาสมาโดยตลอดเนาะที่เป็นกำลังแรงใจให้สาวาสนาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าเนาะ โดยสาวาสกสิขอตัวลำลาจบคลิปใบสำนีกันเนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี